เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะ ได้มีการจัดโครงการอบรมธรรมทูตคฤหัสถ์ในประเทศรุ่นที่หนึ่งขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะคะ เพื่อให้คฤหัสถ์ได้ทำหน้าที่เผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้า ให้แก่ฆราวาสและประชาชนได้เข้าถึงง่ายยิ่งขึ้นค่ะ โอกาสนี้นะคะ พระวิเทศรัตนาภรณ์เลขาธิการสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาได้มาบรรยายพิเศษ ให้แก่ผู้เข้ารับการอบรมธรรมทูตคฤหัสถ์ในประเทศรุ่นที่หนึ่งด้วยค่ะ ติดตามเรื่องนี้จากรายงานนะคะ
วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา พระวิเทศรัตนาภรณ์เลขาธิการสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา เมตตารับอาราธนาจากพระมหาสุรศักดิ์ปัจจันตเสโน รองอธิการบดีฝ่ายกิจการต่างประเทศ รักษาการผู้อำนวยการศูนย์อินเดียศึกษา ประธานคณะกรรมการดำเนินงานโครงการอบรมธรรมทูตคฤหัสถ์ในประเทศรุ่นที่หนึ่ง ในการบรรยายเรื่องพลังแห่งพระธรรมทูตไทยและธรรมทูตคฤหัสถ์กับการทนุบำรุงส่งเสริมกิจการงานพระพุทธศาสนาในสหรัฐอเมริกา แก่ผู้เข้ารับการอบรมธรรมทูตคฤหัสถ์ในประเทศรุ่นที่หนึ่ง ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมมหาจุฬาอาสม อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งจัดโดยวิทยาลัยพระธรรมทูต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ร่วมกับสหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรป สมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา สมัชชาสงฆ์ไทยในประเทศสิงคโปร์ องค์กรพระธรรมทูตไทยในสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมมหาจุฬาอาสม อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา สำหรับโครงการอบรมธรรมทูตคฤหัสถ์ในประเทศรุ่นที่หนึ่ง จัดขึ้นเพื่อยกย่องและเชิดชูเกียรติอุบาสก อุบาสิกา ทายก ทายิกา ไวยาวัจกร และคฤหัสถ์ผู้อุทิศตนในการอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนา และสนับสนุนงานกิจการคณะสงฆ์ด้านการเผยแผ่ และเป็นการพัฒนาความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมคำสอน พระธรรมวินัย และโครงสร้างการบริหารกิจการคณะสงฆ์แก่คฤหัสถ์ให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ และยังเป็นการส่งเสริมการพัฒนาตนเองตามหลักไตรสิกขา ศีล สมาธิ ปัญญา และหลักการเจริญจิตตภาวนา เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และสร้างศรัทธาให้แก่พุทธศาสนิกชนทั่วไป นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างและพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือ ระหว่างผู้สนับสนุนกิจการคณะสงฆ์ทั่วประเทศ ส่งเสริมการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ องค์ความรู้และแนวปฏิบัติที่ดี อันจะนำไปสู่การยกระดับการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในประเทศไทยอย่างเป็นระบบและยั่งยืนอีกด้วย